ทีมเจ้าหน้าที่จากปปช.และปปท.ก็ลงพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงสำนักพุทธด้วยไปที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเมื่อวานนี้ครับเพื่อไปพบกับเจ้าอาวาสพอไปถึงนะครับก็ได้พบกับเจ้าอาวาสก็คือพระพรหมบัณฑิตนะครับก็มีการนำเอาเอกสารการเงินสมุดบัญชีวัดหลายเล่มที่มีการจัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาให้กับเจ้าหน้าที่ของทางปปช.ปปท.และสำนักพุทธได้มีการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณกว่า1ชั่วโมงแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับทางทีมข่าวนะครับเบื้องต้นบอกว่าวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงมาการตรวจค้นนะครับแต่เป็นเพียงแค่มาขอข้อมูลแต่ก็ต้องขอบคุณนะที่ทางวัดและก็เจ้าอาวาสเนี่ยได้มีการเตรียมข้อมูลต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่มีเพียงพระครูวินัยทรวิเชียรครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อยืนยันว่าการมาถึงในครั้งนี้เนี่ย ทั้งหมดเป็นการมาขอข้อมูลเอาไปตรวจสอบเพื่อจะมาดูเส้นทางการเงินขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าท่านเจ้าอาวาสไม่เกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นครับ
มีจดหมายทางราชการประสานมายังเจ้าวาดแล้ว ว่าเขาจะเข้ามา นั้นเจ้าวาดท่านก็รู้ตัวแล้วว่าใครจะมา มีแต่ฉันนะกลัว กลัวจะมาแกล้งเจ้าวาดฉันมีการขนเงินใส่ลังไปที่กลางปออะไรเงี้ยเขาก็ไปเชื่อเหมือนกันสิ ทีนี้เขาไม่มาดูเนี่ยไอเราเป็นคนวัดเองมันมีที่ไหนโอ้เงินจะใช้ค่าไฟไม่มีเที่ยวขนเงินไปชาวบ้านเขาเลย